คันบ่มีก็สิดีค่ะ
พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่ต้อยบ้านสวนได้พา เพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะเนาะมาชม อ่า ขบวนแห่เพิ่นเนาะค่ะเนาะขบวนแห่บั้งไฟแหมพี่น้องมื้อนี้เพิ่นจัดงาน แห่บั้งไฟเนาะค่ะเนาะ แต่บ่เธอเพิ่นได้จูดมื้อนี้บ่บั้งไฟ พรุ่งนี้เหรอเออเพิ่นจะเป็นเพิ่นจะแห่ซื่อๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า อืม นี่เป็นขบวนแห่เพิ่นเนาะเพิ่นแต่งรถงามงามพี่น้องจ๋า มาชมด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ชมนำกันเด้อจ้าเด้อที่อำเภอทุ่งฝนนะคะแต่ตอนนี้อยู่ที่วัด อ่า วัดอ่า วัดโพ วัดโพอะไรนะเธอ วัดโพ โพสีทุ่งเนาะค่ะเนาะ ที่วัดโพสีทุ่งอยู่ในบริเวณวัดเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า แม่ต้อยบ้านสวนพามาชมเด้อจ้าเด้อ มาชมด้วยกันจ้าสวยงาม เป็นขบวนแห่เพิ่นเนาะเพิ่นกำลังจะ จักหน่อยเพิ่นก็จะ อ่าตั้งขบวนเนาะค่ะเนาะตอนนี้เพิ่นเตรียมตัวไว้จ้า แต่ขบวนแห่แม่ต้อยบ้านสวนจะ อ่า อ่าเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆทุกคน อ่าได้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะขบวนแห่เนาะอันนี้คือ คือกำลังเตรียมจ้าเตรียมเตรียมไว้เนาะเตรียมการเตรียมงานไว้ อีกสักครู่เพิ่นก็จะมา อ่าทำการ อ่าได้เวลาแห่เพิ่นก็จะออกไปเนาะค่ะเนาะแต่ตอนนี้ยังอยู่ที่วัดโพสีทุ่งอยู่ที่อำเภอทุ่งฝนนะคะเพื่อนๆจ๋าทุกคน แต่มื้อนี้บ่บ่บ่เป็นมื้อจุดเด้อค่ะเด้อมันจะแห่ซื่อๆเนาะมื้อเนาะอันนี้ก็จะเป็นบั้งไฟจ้าดูดูดูในรถเนาะค่ะเนาะ มีบั้งไฟ ขบวนแห่บั้งไฟของอำเภอทุ่งฝนนะคะทุกคน ตอนนี้ยังไม่แห่จ้ะตอนนี้ยังไม่แห่อีกสักครู่เนาะค่ะเนาะตอนนี้เพิ่นเตรียมจ้ะเพิ่นเตรียมไว้ อ่า มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าเด้อแม่ต้อยบ้านสวนจะพามาชมจ้า แต่ว่ามื้อแลงมื้อแลงมื้อแลงเพื่อนๆจ้า เพิ่นจะมีหมอลำซิ่งเด้นี่เด้ เนี่ยเนี่ยเพิ่นจะมีหมอลำซิ่งนะคะเพื่อนๆนี่ไง หมอลำซิ่งทองคำลำซิ่งว่าซั่น อืม อันนี้คือเป็นมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นบ่แม่นกลางเว็นเนาะค่ะเด้อมื้อแลงคืนนี้เนาะค่ะเนาะคืนนี้ที่ วัดโพชัย โพวัดโพ อ่า อิหยังก็โอ๊ยลืมเธอเธอวัดอะไรก่อนนะ โพสีทุ่ง เออลืมลืมวัดโพสีทุ่ง ลืมลืมขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่วัดโพสีทุ่งอำเภอทุ่งฝนเนาะค่ะเนาะ มันมีวัดโพสีกับวัดโพโพไซนำกันมันก็เลยหลงๆลืมๆสับสนเนาะค่ะเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนขอ อ่ อภัยนะคะ ขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะ ขอโทษนะคะที่เว้าผิดเด้อค่ะเด้อ มื้อแลงมาชมหมอลำ ซิ่งนำกันเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็คือขบวนแห่เนาะค่ะเนาะ ขบวนแห่ที่เขาเจ้าเตรียมไว้ แต่ยังไม่ถึงเวลาแห่เนาะค่ะเนาะ อีกประมาณ อ่า บ่โดนดอกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะทำการ ออก ไปแห่เนาะค่ะเนาะ เตรียมไว้ตอนนี้คือเตรียมงานเนาะค่ะเนาะ เตรียมงาน อืม มาค่ะ มาดูมาชมด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ที่บริเวณวัดโพธิ์ศรีทุ่งเนาะค่ะเนาะ ชมนำกันเด้อจ้าเด้อ เด้ขบวนเพิ่นก็ได้ หลายคันอยู่จ้ะ หลายคันอยู่ อ่ะ ก็รอแต่แห่นำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ เรารอแห่กับเพิ่นอยู่ เพราะว่าเพิ่นว่าจะแห่ไวๆนี่แหละ ฝนฟ้าก็เป็นมืดๆพี่น้องจ๋า เป็นมืดๆอากาศ ฝนตกเพิ่นก็สิแห่ เพิ่นก็สิบ่เซาเด้อ ฝ่าฝนไปคือกันล่ะเนาะ ขบวนแห่เนาะ เพราะว่าเป็นบุญบั้งไฟ ม่วนเด้อพี่น้องจ๋า มาชมด้วยกันนะคะ บ้านเรา มีบุญบั้งไฟเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เด้อ อำเภอทุ่งฝนเด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นแม่ค้าจะขายของมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ จะขายของมื้อแลง ก็มาชมหมอลำนำกันเด้อจ้าเด้อ ดูฟ้ามืดจ้ะพี่น้องจ้า เพื่อนๆทุกคน ฟ้ามืดตึ๊บเลย เมื่อแรงนี้จะรอดไม่รอดเนาะฝนนี่เนาะ
เพื่อนๆ มายาวนำกันจ้า บรรยากาศที่วัดโพธิ์ศรีทุ่ง บรรยากาศโค้งนี่ก็สถานที่กว้างขวางที่วัดตุ้นนี้ก็คิดว่า
วัดโพธิ์ศรีทุ่งเนาะค่ะเนาะ ชมด้วยกันนะคะ ประดับประดาด้วยดอกไม้จ้า สวยงามมากเลย ประดับประดาด้วยดอกไม้ สวยงามบ่จ้า แม่ต้อยบ้านสวนพามาชมเนาะค่ะเนาะ มาชมด้วยกันเด้อค่ะเด้อ เพิ่นประดับงามๆจ้าประดับดอกไม้เนาะค่ะเนาะ อย่างสวยเลย สวยงามบ่จ้า งามเนาะจ้ะเนาะ มีอยู่สี่คัน ห้าหกคันเนาะค่ะเนาะ ขบวนแห่เพิ่นที่เพิ่นเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ บริเวณวัด รอบๆบริเวณวัดโพธิ์ศรีทุ่งค่ะ แต่ว่าเบิ่งฟ้าดูแล้วพี่น้อง เป็นตาฝนตกบ่หมู่เจ้าว่า บรรยากาศร้อนร้อนอ้าวๆอยู่เดะบ่แน่เนาะค่ะเนาะ ที่วัดโพธิ์ศรีทุ่งค่ะ ชมนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อแลงก็มายาวหมอลำนำกันจ้ะ หมอลำกำลังตั้งเวทีเนาะค่ะเนาะ ตั้งเวทีอยู่หมอลำคณะคณะใหญ่อยู่เด้อจ้าเขาเจ้าจ้างแพงอยู่เด้ บ่แม่นสองสามหมื่นเด้อจ้าหมอลำซิ่งคณะนี้เด้อม่วนเป็นตาม่วนอยู่เดะมายาวยาวม่วนม่วนจวดจวดนำกันเด้อจ้า คลิปนี้แม่ต๋อยก็ขอฝากนำแหน่เด้อจ้าเด้อขอฝากอ่ากดไลค์ให้หน่อยฝากติดตามแม่ต๋อยบ้านสวนให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกๆท่านจ้า สวัสดีจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า